สวัสดีครับ ร้านรุ่งเจริญออโต้เซอร์วิสครับ สำหรับลูกค้าที่จะเดินทางมาติดงานพรมนะครับผมที่มุ่งหน้ามาจาก อยุธยานะครับผมจากบางปะอินจากสระบุรีนะครับผมให้วิ่งวงแหวนตะวันตกนะครับผมหรือว่าถนนกาญจนาภิเษกนะครับมุ่งหน้าบางใหญ่บางบัวทองนะครับผมขับมาเรื่อยๆนะครับผมจะฝั่งซ้ายมือจะเป็นปั๊มปตทนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะมีปั๊มปตทอีกนะครับผม พอเจอปั๊มปตทฝั่งซ้ายมือนะครับผมให้เรา ตบไฟนะครับผมชิดซ้ายไปเลยนะครับผมให้เราลอดใต้สะพานคนเดินก่อนนะครับ พอลอดใต้สะพานคนเดินครับก็จะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทเลยนะครับแล้วก็ยูเทิร์นรถใต้สะพานนะครับ มุ่งหน้ามาจากบางปะอินนะครับผม มาจากบางไทร มาจากอยุธยามาจากสระบุรีนะครับผมให้วิ่งวงแหวนตะวันตกถนนกาญจนาภิเษกครับผม แล้วก็ยูเทิร์นใต้สะพานนะครับ การเดินทางสะดวกสบายนะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับผมจะมาติดตั้งงานพรมรถยนต์นะครับรถที่มีการดัดแปลงภายในนะครับผมมีการโยกย้ายเบาะมีการติด sub box นะครับผมหรือว่า ต้องการมาติดพวกรถคลาสสิกนะครับผมที่ไหนไม่มีตัดก็มาที่นี่นะครับผม ทางร้านรับจบทุกปัญหานะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับผมถนนกาญจนาภิเษกช่วงนี้รถไม่ติดนะครับผม พอยูเทิร์นรถเสร็จปุ๊บนะครับผมด้านหน้าเราจะเห็นปั๊มปตทเลยครับ ขับรถสะดวกสบายนะครับผมร้านของเรานะครับผมเราจะย้ายมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ รถไม่ติดนะครับผมขับง่ายนะครับผม ปั๊มปตทจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมเรายูเทิร์นรถเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็ไม่ต้องออกขวาแล้วนะครับแล้วก็วิ่งเลน1หรือว่าเลน2ไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมจนถึง สะพานที่จะข้ามนะครับผมเราไม่ต้องข้ามสะพานครับให้เราตบไฟชิดซ้ายเลยครับผมห่างจากปั๊มปตทประมาณ 300-400 เมตรไม่เกินนี้นะครับผม ลูกค้าก็ ตบไฟเลี้ยวซ้ายได้เลยครับ สังเกตง่ายๆนะครับผมพอเรายูเทิร์นกลับมาจะมีปั๊มปตทแล้วก็ ตบไฟเลี้ยวซ้ายนะครับผมสังเกตง่ายๆก็จะมีขายอุปกรณ์รถยนต์นะครับผมข้างทางเยอะมากช่วงนี้นะครับ ด้านหน้านะครับผม ก็จะเป็นสะพานถ้าเราข้ามสะพานไปคือเรา เลยไปแล้วนะครับถ้าข้ามสะพานนะครับเราไม่ต้องข้ามสะพานให้เราชิดซ้ายนะครับ ขับชิดซ้ายไปเรื่อยๆเลยครับผม สังเกตง่ายๆนะครับผมจะเห็น เพชรการค้าการไฟฟ้าอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมแบบนี้คือไม่หลงแน่นอนนะครับผม ตรงไปอีกประมาณสัก100เมตรนะครับผมจะเจอร้านรุ่งเจริญ888นะครับผมหรือว่าร้านรุ่งเจริญออโต้เซอร์วิสนะครับ ที่นี่นะครับผมจะเป็นร้านใหม่ของเรานะครับผมลูกค้าจะได้รับความสะดวกสบายนะครับผมมีเซเว่นนะครับมีห้องน้ำนะครับผมที่จอดรถกว้างขวางนะครับผมลูกค้ามาที่นี่ที่เดียวจบเลยครับผมเราจะมีเครื่องไดคัตนะครับแล้วก็อุปกรณ์การเย็บแล้วก็ช่างผู้ชำนาญงานมาอยู่ที่นี่หมดเลยครับ สนใจนะครับผมโทรจองคิวนะครับผมลูกค้า 0859075533 นะครับ ตอนนี้ร้านเราเสร็จไปแล้วประมาณ 95% นะครับผมรอเครื่องจักรมาลงนะครับผมแล้วก็รอเคลียร์พื้นที่อีกนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็จะพร้อมให้บริการลูกค้านะครับผมสนใจนะครับผม 0859075533 นะครับรถคลาสสิกนะครับผมรถโบราณนะครับผมรถมีการดัดแปลงภายในรถติดซับบล็อกมานะครับ นี่พื้นที่ของเรายาวขนาดนี้เลยนะครับผมประมาณเกือบ2งานเลยนะครับผมก็มาที่นี่ที่เดียวจบนะครับผม พรมปูพื้นรถยนต์นะครับผมที่ใหญ่ที่สุดในนนทบุรีนะครับผม สนใจนะครับผมก็ มาอุดหนุนกันได้นะครับผมรับประกันที่นี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมรุ่งเจริญ 888 นะครับผมผลิตพรมปูพื้นรถยนต์นะครับ 0859075533 นะครับ